สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มาทำกุญแจรีโมทนะครับรถ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ ทำเพิ่มนะครับลูกค้ามีดอกเดียวนะครับ ทำเป็นแบบพับเก็บดอกนะครับทรงใหม่ทันสมัยนะครับเราโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยทั้งระบบ immo และระบบรีโมทเดี๋ยว test ระบบให้ดูนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับอันนี้คือดอกใหม่ที่เราโปรแกรมนะครับ นี่คือตัวเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก ปลดล็อกใช้งานได้เหมือนเดิมทดสอบระบบ immo ครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดอกใหม่ที่เราโปรแกรม อันนี้ดอกเดิมของลูกค้านะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมท ทุกรุ่นทุกระบบนะครับโทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ